สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังอัลมอนด์บันนะคะเป็นขนมปังหน้าอัลมอนด์น้ำตาลนะคะด้านในมีไส้อัลมอนด์นะคะนุ่มเบาฟูมากๆค่ะ ใส่นมนะคะลงในอ่างผสมค่ะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ น้ำมันพืชค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ นวดจนขึ้นฟิล์มเลยนะคะแป้งติดมือบ้างเล็กน้อยนะคะแต่เดี๋ยวหลังจากพักแป้งนะคะเขาก็จะไม่ค่อยติดมือแล้วนะคะระยะเวลาพักแป้งนะคะอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะเราจะมาทำในส่วนของไส้อัลมอนด์นะคะเปิ้ลไม่มีแป้งอัลมอนด์หรืออัลมอนด์ผงนะคะเปิ้ลจะใช้อัลมอนด์แผ่นมาปั่นเอานะคะเทอัลมอนด์ที่ปั่นแล้วลงไปนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ เกลือค่ะเล็กน้อย ผสมให้ทุกอย่างกระจายตัวเข้ากันดีนะคะ เนยนิ่มค่ะอุณหภูมิห้อง ไข่ไก่ค่ะ จากนั้นนะคะวานิลาเล็กน้อยค่ะ แล้วผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวค่ะ ตอนนี้หน้าแป้งขึ้นดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งนะคะ6ก้อนนะคะก้อนละประมาณ45กรัมค่ะ ไล่ลมคลึงกลมนะคะวางเรียงเอาไว้จะสังเกตว่าหลังจากพักแป้งเนี่ยแป้งจะไม่ค่อยติดมือแล้วนะคะจากนั้นนะคะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้นะคะ 10-15 นาทีนะคะก่อนขึ้นรูปค่ะ เราจะมาขึ้นรูปกันนะคะหยิบก้อนแรกออกมา จะเห็นนะคะว่าตรงกลางนูนแล้วก็ตรงปลายๆเนี่ยแบน ไส้ที่เราทำเอาไว้นะคะแบ่งเป็น6ส่วนนะคะหรือส่วนละ20กรัมก็ได้นะคะถ้าใครจะชั่งนะคะตักค่ะใส่ลงไปแล้วก็ห่อค่ะ ห่อเลยค่ะ ปิดให้สนิทดีนะคะ นะคะแล้วก็วางคว่ำเอาไว้ค่ะ จากนั้นพักแป้งนะคะ 40-60 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก่อนจะนำเข้าอบนะคะ เราจะทาด้านบนด้วยไข่นะคะ ที่เหลือจากการทำไส้ครีมอัลมอนด์นะคะ ใส่นมลงไปนิดนึงนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทาบางๆด้านบนค่ะ หลังจากทาไข่แล้วนะคะ เราจะตกแต่งด้วยอัลมอนด์แผ่นนะคะ ใช้อัลมอนด์นะคะโรยลงไปเลย หรือแปะให้สวยงามนะคะ โรยน้ำตาลให้ทั่วๆนะคะ ด้านบน จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ